สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ ปี 2566 นะครับ พี่น้อง Winya กะสิพาพี่น้องออกไปเบิ่ง คอแห้งเบิดมาเมื่อคืนกินเหล้า ไอ้บ่แม่นเหล้า มันเป็นเหล้าโทแหม บ้านเฮาเอิ้นเหล้าโทเนาะ มันก็บ่หวานดอก กินเบียร์รู้สึกว่ามันหนาว อากาศมันหนาว มันปากแตกเบิดพี่น้อง มันหนาวแล้วบ่ค่อยเมา Winya ก็เลยกินสาโทใส่นำ โอ้ย ครับ คอแห้ง ปากก็เจ็บครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ปีใหม่ปี 66 นี่กับพี่น้องทุกคน FC ทุกคน จงมีความสุข คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนนะครับนะ Winya มื้อนี้สิพาไปเบิ่งสถานการณ์ หรือว่าไปติดตามรถช่วงปีใหม่นี่เป็นจั่งใดบรรยากาศ หรือว่าบรรยากาศช่วงเทศกาลปีใหม่ เมื่อคืนเขาเจ้าฉลองกันแล้ว เป็นจั่งใดแน่นอนเขาเจ้า Winya ก็เริ่มคลิปจากนี่นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโป่ง บ้าน Winya นี่แหละครับนะครับ ไปเบิ่งพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดแน่เนาะ รถสิเข้ามาเที่ยวเขื่อนหลายบ่ ก็สิอยากเบิ่งอะ เพราะว่า Winya ไปเขื่อนอุบลรัตน์ เมื่อวานไปตลาดเทศบาลอุบลรัตน์เนาะ เอ้ย พี่น้อง ประชาชนที่กลับมาบ้านหลั่งไหลนี่นะครับ ขายของ เว้ย รถก็จะมีหม่องจอดนะครับ เอา มื้อนี้ Winya จะพาไปเกาะติดเบิ่งนะครับนะ ครับ เป็นรูปปีใหม่แล้วก็ยังเป็นลักษณะคือเก่านี่แหละครับ คลิปเหมือนเดิมนี่แหละ ทำคลิปเดิมๆ เหมือนเก่านี่แหละครับ Winya ก็เริ่มคลิปจากองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ แล้วก็ตรงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนี่นะครับเนาะ เดี๋ยวสิออกไปเชื่อมถนนระหว่างแยกเขมรัฐเข้ามาตัวเขมรัฐนะครับเนาะ ครับ Winya ก็ออกมาเส้นหลักสิมุ่งหน้าไปที่ตลาดอุบลรัตน์นะครับเนาะ ครับ ก็ปรากฏว่ารถแล่นออกมาคือหลายแท้ ให้แม่นเขาเจ้ามาฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่ในเขื่อนหรือจั่งใดนะครับ ก็บ่แน่ใจนะพี่น้อง หรือเขาเจ้าอาจสิมาจับจ่ายใช้สอย เพราะเมื่อคืนนี่ฉลองกันดึกไปหน่อยเนาะ Winya ก็ฮอดสิตื่นหว่าง 8 โมงนี่ครับ โอ้ บ่ไหวเมื่อคืน กดเหล้าโทกับเบียร์ผสมกันพี่น้อง โอ้ย เมาติ้วติ้วหัวทิ่มหัวตำนะครับเนาะ ครับ รถออกหลาย แสดงเขาจะมาหาซื้อกับข้าวไปกินมื้อแลงนะครับ คือพร้อมเบิ่งนะครับ กะรถขาเข้าเขื่อนกะแนมเบิ่งกระจกหลังก็เห็นหลายอยู่ครับ กำลังนำก้น Winya มาอยู่นะครับนะ ครับ กะรถหนาแน่นนะครับ กะพี่น้องก็คงเห็นตามภาพนะครับ ตอนนี้แหล่งท่องเที่ยวของเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้นหลายพี่น้อง ขึ้นหลายมากเนาะ Winya ก็อยากมีข้อมูลคือกันว่าแหล่งท่องเที่ยวของเขื่อนอุบลรัตน์นี่เป็นหยังขึ้นหลายแท้ ข้อมูลบ่ทันได้หลายนะครับ เขาเจ้าว่ามันเป็นแหล่งที่จะมาเที่ยว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะครับเนาะ ก็มีร้านอาหารหลายๆ ร้าน ร้านกาแฟหลายๆ หม่อง น่านั่งนะครับ เมื่อวาน Winya ก็ไปนะครับ ไปร้านอาหารมานะครับ ก็ถือว่าให้เขาเฮ็ดเป็นตานั่งเป็นตา ครับ เขาเจ้าคือแต่ตกแต่งนะครับ ตกแต่งมีสระน้ำ สระน้ำพร้อม มีร้านอาหารพร้อม ร้านกาแฟพร้อม โอ้ เป็นตานั่งนะครับ เมื่อวาน Winya ไปอยู่นะครับ ชื่อร้านโกโก้บีชนะครับ อยู่เขื่อนอุบลรัตน์นี่แหละ เขาจะเปิดใหม่นะครับ ว่าไปนั่งกินอาหารก็อร่อยอยู่นะ แต่ไม่แน่ ว่างๆ Winya อาจจะไปรีวิว ไปนั่งชิมอาหาร พาเด็กๆ ไปเล่นน้ำบริเวณนั้น ให้ถ่าย FC ให้ FC ดูนะครับ พี่น้องก็คอยติดตามให้กำลังใจ Winya ไปเรื่อยๆ นะครับ จะได้เห็นว่าบรรยากาศยังไงบ้างนะครับ หนาวแฮงเลยพี่น้อง มื้อคืนหนาวหนาวต้องสุมไฟนะ ครับ พี่น้องทางอื่นเป็นจั่งใดเนาะ FC Winya ทางต่างจังหวัดเป็นจั่งใดเนาะ หนาวคือบ้าน Winya บ่เนาะนะครับ FC ที่ถามมาบอกว่าพี่ Winya พี่ Winya เป็นคนจังหวัดอะไรเนาะ ครับ ผมเป็นคนขอนแก่นเด้อครับเด้อ FC นะครับ เพิ่นติดตามคลิป Winya ใหม่นะครับ FC ใหม่ เพิ่นบอกว่า Winya เป็นคนที่ไหน เป็นคนตำบลทุ่งโป่ง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ Winya เป็นคนอีสานล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เว้าไทยบ่ค่อยเก่งนะครับ เว้าไทยอ่อนแอนะครับ เดี๋ยวตกลาวแค่แรกโลด หันเว้าไทยนะครับนะ เว้าลาวได้เบิดมื้อก็ได้ครับ ครับผม นะครับ กะรถ มื้อวานนี่ Winya มาตลาดเขื่อนนะครับ มาหาซื้อของกินนะครับยามแลงค่ำ รถจนบ่มีหม่องจอด ตรงตลาดเทศบาลน่ะรถบ่มีหม่องจอด คนนี่เบียดเฉียดกันนะครับ เห็นแล้วดีใจนะครับ ดีใจเรื่องใด เพราะดีใจก็เรื่องเศรษฐกิจบ้านเมืองเฮาสิฟื้นฟูขึ้นเร็วเลยนะ เงินสะพัดเป็นหลายล้านนะครับ แต่ละวันนี่ผมเห็นแล้วนะ บ่ว่าสิเป็นเรื่องอาหารการกิน เรื่องแหล่งท่องเที่ยว คนมาเที่ยวก็มีนะครับ แถวพี่น้องใกล้เคียงเฮาสินะครับ บ้านใกล้เคียง Winya นี่ก็พากันพาลูกมาหลานมาเที่ยว เมื่อวานจั่ง Winya ไปนั่งอยู่ร้านอาหารเปิดใหม่เนาะ ก็รู้สึกว่ามีพี่น้องประชาชนเดินทางกลับมา มาอยู่บ้านจั่งซี้เนาะ เห็นแล้วก็พามาเที่ยวกันเยอะแยะเนาะ ก็รู้สึกว่าดีใจนะครับ เห็นกลับมาฉลองปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่กับพี่กับน้องเนาะครับ เฟซบุ๊กต่างๆ ก็ว่าดีใจครับที่มากับครอบครัว ได้มาบ้านมาเที่ยวกับครอบครัว อยู่กับครอบครัวมีความสุข ก็ว่าโอ้ดีใจนะครับเนาะ ความรู้สึกก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับเนาะ ชีวิตคนเราเนี่ยไปทำงานหลายปีไม่ได้กลับบ้าน กลับบ้านก็สินั่นนะครับเนาะ อ่ะ เนี่ยครับ ตลาดไฟแดงเขื่อนอุบลรัตน์เด้อครับเด้อ นี่เข้าตรงไฟแดงนี่ ตลาดเทศบาลอยู่ซ้ายมือนี่นะครับ เดี๋ยว Winya จะไปเลาะเบิ่ง พาพี่น้องเลาะเบิ่ง เพราะเมื่อวานรถมัน โอ้ย เนี่ยครับ แถวนี้เต็มหมดเลยครับ Winya เมื่อวานบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่ามาค่ำๆ บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมนะครับ เนี่ย นี่เห็นไหมครับเนี่ย ก็ยังมีรถอยู่เด้ครับ ขอเรื่องของขายก็เริ่มมีมาแล้วครับ มาตั้งแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ 8 โมงกว่าๆ 9 โมงกว่านี่นะครับ ตลาดเทศบาลนี่เนี่ย เมื่อวานเต็มเบิดเลยครับ เนี่ย ฟุตบาทข้างถนนนี่จนบ่มีหม่องจอดเลยครับ ด้านในอีก อ่ะ Winya เข้าไปเบิ่งนะครับ เป็นจั่งใดเนี่ย เนี่ยเห็นบ่ครับ สถานที่เพิ่นนะครับ เนี่ยรถก็ยังหลายอยู่ ผู้เจ้ามาซื้อกับข้าวกับน้ำนะครับนะ ไปกินกันนะครับ ก็สิไปฉลอง บางคนก็ปีใหม่นี่ก็อาจสิซื้อของไปทำบุญนะครับ ใส่บาตรแต่เช้านะครับ เห็นไหมครับ รถก็เริ่มมีอยู่ครับ ปกติถ้าเป็นวันธรรมดาเด้อนะครับ รถสิบ่มีเลยเด้ครับ เบาบางเลยเด้ บ่หยองบ่แยมนะครับเนาะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้นี่นะครับเนาะ ถนนหนทางก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ถนนหนทางก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว รถก็รู้สึกว่ามีนะครับ มีแต่เช้าอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ เนี่ย เฉากุมเฉาก๊วยมีของขายนะครับ รถมาจอด เอาอย่าง 20 บาทเนี่ยก็มีนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมครับ เอ้ Winya ว่านะครับ ถ้าเป็นประเทศไทยเฮา คันมีการเปิด เริ่มเดินทางนี่ก็รู้สึกว่านะครับ คึกคักเนาะ เศรษฐกิจคือคงสิฟื้นตัวเร็วเนาะ Winya เห็นนะครับเนาะ ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหรือว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ ประชาชนมาเขื่อนอุบลรัตน์ ในตลาดอุบลรัตน์นั้นยามเช้านะครับ ยามแลงสิหลายนะครับ ยามเช้าก็สิบ่ค่อยหลายนะครับเนาะ Winya ก็สิบ่มีหยังหลายดอกครับพี่น้อง มาเบิ่งซื่อๆดอกครับ เอาหน่อยๆสั้นๆเนาะ ครับผม เอาสั้นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยว Winya สิตอดๆไปเบิ่งสกายวอล์กนะครับ สิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งสกายวอล์กว่าสกายวอล์กเขาจะเปิดให้เฮาเข้าไปเบิ่งไป ให้พี่น้องประชาชนไปเที่ยวไป คือว่าช่วงปีใหม่แบบนี้ อาจบ่แน่เขาจะอาจสิเปิดให้คนขึ้นนะครับ เดี๋ยวสิพาติดตามขึ้นไปเบิ่งนะครับเนาะ ว่าเป็นจั่งใดแน่ เขาจะเปิดไปเนาะครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ก็พามาเบิ่งว่าช่วงเทศกาลปีใหม่คนหลายบ่ซื่อนะครับ เพราะเมื่อวานยามแลงเห็นหลาย แต่ยามเช้าบ่ทันหลายนะครับเนาะ เอาครับ ให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นนำว่าบรรยากาศแถวบ้าน Winya เป็นจั่งใดแน่นะครับ ก็คือแถวเขตหมู่บ้านของ FC นะครับ ตื่นเช้ามาก็สิอาจสินอนดึกแน่เมื่อคืนเนาะ เฉลิมฉลองปีใหม่กันนะครับเนาะ ครับผม ก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ Winya จะพาไปเบิ่งสกายวอล์กนะครับนะครับ สวัสดีครับ